สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ หากท่านกำลังมองหาไม้พุ่มหรือไม้คลุมดินที่มีความสูงไม่มากนัก และที่สำคัญก็คือให้ดอกตลอดทั้งปีเลี้ยงง่าย และนอกจากนี้ก็คือมีใบด่างที่มีความสวยงามตามธรรมชาติอยู่แล้ว เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงดูไม่ยุ่งยากแต่ประการใดเลยครับ สามารถขาดน้ำหรือทนต่อการไม่รดน้ำติดต่อกันหลายวันได้ด้วย แต่ไม่ถึงกับฝากเทวดาเลี้ยงนะครับ ต้นที่ว่านี้ก็ชื่อดีด้วยนะครับ ก็คือบุษบาพารวย ท่านที่ตั้งชื่อเป็นคนแรกตั้งชื่อได้น่าปลูกมากๆเลยครับ หากท่านกำลังมองหาต้นไม้ที่มีคุณสมบัติอย่างนี้อยู่แล้วก็ ไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมตลอดจนการดูแลรักษาเจ้าต้นบุษบาพารวยกันนะครับ เช่นเคยครับ Muuyehn Studio ต้องขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะให้มือเย็นทำคลิปเกี่ยวกับต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้แล้วหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าบุษบาพารวย ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ได้มีการแนะนำกันมานะครับ เริ่มต้นเราไปทำความรู้จักก่อนเลยว่าตัวเขาเองนั้นเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในอินเดียแล้วก็อยู่ในมาเลเซีย โดยเฉพาะในอินเดียนักพฤกษศาสตร์ระบุถิ่นที่มาหรือถิ่นกำเนิดของเขาที่พบเจอได้ง่ายอยู่ในชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาเลยทำให้เราเกิดความเข้าใจในตัวสันฐานแล้วก็ถิ่นที่มาเขาได้อย่างชัดเจนมากๆ ชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าบุษบาพารวยก็คือ Asystasia gangetica โดยชื่อสกุล Asystasia เนี่ยนะครับที่บ่งบอกสันฐานที่สำคัญของเจ้าบุษบาพารวยเลย โดย Asystasia นั้นมีความหมายว่าไม่สอดคล้องกัน ในที่นี้ก็มาจากสันฐานดอกที่มีความสมมาตรเนี่ยนะครับ มีรูปเป็นรูปหลอด แล้วก็เป็นปากแตรที่มีกลีบดอก5กลีบที่ผายออกไปอย่างสมมาตรนี้ เขามีความไม่สอดคล้องกับพี่น้องที่อยู่ร่วมวง Acanthaceae ด้วยกันนะครับ ถ้าหากจะยกตัวอย่างต้นไม้ที่อยู่ร่วมวงอย่างเช่นทองพันช่าง ก็ส่วนใหญ่แล้วจะมีรูปทรงของดอกไม่สมมาตร แต่เจ้าบุษบาพารวยเป็นต้นไม้หนึ่งในวง Acanthaceae ดันมีรูปทรงของดอกที่สมมาตร จึงเป็นที่มาของชื่อสกุล Asystasia ที่นักพฤกษศาสตร์ตั้งชื่อให้เรารู้จักนะครับ การรู้จักชื่อวิทยาศาสตร์ไว้เป็นเรื่องที่ดีอย่างนี้นั่นเองนะครับทำให้เราเกิดความเข้าใจและจำแนกแยกแยะต้นไม้ออกจากต้นอื่นๆได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วชื่อชนิดพันธุ์ gangetica นั้นก็บ่งบอกถิ่นกำเนิด ของเจ้าบุษบาพารวยได้ดีมากๆ เพราะว่าชื่อชนิดพันธุ์ gangetica นั้นเขียนจากชื่อแม่น้ำคงคาที่เขียนในรูปภาษาละตินนะครับ จึงได้ชื่อว่า gangetica นั่นเองนะครับ ถ้าเรามีโอกาสเดินทางไป แม่น้ำคงคาในหลาย ๆ พื้นที่นั้นเราก็จะพบว่ามีเจ้าบุษบาพารวยเกิดขึ้นอยู่ริมชายฝั่งแม่น้ำต่างๆเหล่านั้นด้วยนะครับอย่างไรก็ตามสายพันธุ์ที่เราพบเห็นในพื้นที่ริมแม่น้ำคงคานั้นก็เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมที่มีสีเขียวนะครับแต่สายพันธุ์ใบด่างที่เราเจออยู่ในปัจจุบันนั้นก็มีการกลายพันธุ์แล้วก็เป็นการกลายพันธุ์ที่นิ่งแล้วจึงทำให้ทุกๆส่วน ที่ผลิใบออกมานั้นก็ได้ใบด่างในรูปแบบที่สวยงามแบบนี้นั่นเองทีนี้สันฐานที่สำคัญนะครับตัวเจ้าบุษบาพารวยนั้นเราสามารถจะปลูกเขาไว้ในฐานะของไม้คลุมดินก็ได้แล้วก็รวมไปถึงไม้พุ่มขนาดเล็กหรือไม้พุ่มเตี้ยก็ได้นั่นเองนะครับความสูงก็ประมาณสัก30ถึง60ถึง70เซนติเมตรโดยประมาณทีนี้ถ้าหากเราปลูกไว้ในฐานะของไม้คลุมดินเราก็ทำการตัดแต่งกิ่งเขาก็จะมีการแตกยอดใหม่ในระดับที่เราต้องการได้เช่นเดียวกันนอกจากนี้ถ้าเราจะปลูกเป็นไม้พุ่มที่มีขนาดเตี้ยๆประมาณ 60-70 เซนติเมตรเราก็ปล่อยทรงเขาไว้ก็จะสามารถสร้างทรงพุ่มที่ชี้ไปชี้มาแบบนี้ได้นั่นเองนอกจากจะมีรูปใบที่โดดเด่นจากการที่มีใบด่างสีขาวสลับเขียวไปในทั่วผืนใบแล้วเนี่ยตัวใบที่ขึ้นเรียงตรงกันข้ามกันนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นการผลิใบออกมาอย่างต่อเนื่องจึงทำให้ถ้าได้รับแสงแดดดีๆเราก็จะพบว่าเจ้าบุษบาพารวยนั้นจะให้พุ่มกอที่แน่นพอสมควรเลยนะครับนอกจากนี้แล้วตัวลำต้นของเขาถ้ามีอายุมากหน่อยนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลอมเทาแล้วก็กิ่งอ่อนก็จะมีสีเขียวตลอดไปทั้งกิ่งเลย นอกจากนี้เราจะเห็นบริเวณข้อต่างๆที่เกิดขึ้นนี่นะครับก็จะมีใบที่แตกออกมาจากส่วนนั้นแล้วก็จะมียอดใหม่ๆแตกออกมาจากซอดใบรวมไปถึงช่อดอกนะครับเป็นช่อดอกที่จะออกแบบช่อกระจะนั่นหมายความว่ามีดอกย่อยที่เป็นรูปปากแตรแบบนี้โคนดอกเนี่ยเชื่อมติดกันเป็นหลอดแล้วก็จะค่อยๆบานตั้งแต่ข้างล่างแล้วก็ไปจนสุดปลายช่อดอกเลยโดยช่อดอกต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นทั้งที่ตัวปลายกิ่งแล้วก็ตามซอกใบด้วยตามซอกใบต่างๆนอกจากจะมีช่อดอกแล้วก็จะมียอดใหม่ๆที่โผล่พ้นขึ้นมานั่นจึงเป็นเหตุผลให้ตัวทรงพุ่มของเจ้าบุษบาพารวยนั้นโดยธรรมชาติจะเป็นพุ่มไม้ที่มีพุ่มกอแน่นอยู่แล้วอย่างไรก็ตามเรื่องแสงมีผลต่อความหนาแน่นของทรงพุ่มด้วยนะครับอย่างเช่นตัวนี้เป็นต้นไม้ที่ปลูกแล้วอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดบางส่วนของวันก็ทางด้านนี้มีตึกอยู่นะครับก็หมายความว่าประมาณสัก 10 โมงเขาถึงจะได้รับแสงแดดแล้วก็ทางด้านนี้ก็มีตึกอีก นั่นหมายความว่าประมาณสักตั้งแต่หลังบ่ายโมงไปโน่นไปก็จะได้รับแสงโดยอ้อมแล้วก็จึงทำให้ทรงต้นมีลักษณะชี้ไปชี้มาสักนิดหนึ่งอย่างไรก็ตามในการปลูกนะครับเราสามารถจะเลือกพื้นที่ปลูกที่จะทำให้เขาได้พุ่มใบแน่นขึ้นก็คือได้รับแสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุดอย่างไรก็ตามในการเลือกพื้นที่ปลูกนั้นเราก็มีความจำเป็นที่ต้องหาพื้นที่ปลูกต้นไม้ที่แตกต่างกันไปมีความจำเป็นในเรื่องการรับแสงแตกต่างกันไป ก็สามารถจะปลูกในพื้นที่ที่รับแสงแดดย่อหย่อนลงมาหน่อยไม่ว่าจะเป็น 4-6 ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็รวมไปถึงแสงส่องลอดมาเพราะว่าเราปลูกเข้าไปในฐานะของไม้คลุมดิน ใต้โคนต้นไม้ต่างๆขอให้มีแสงส่องลอดมาก็สามารถจะให้ดอกแล้วก็ให้ใบที่สวยงามอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของดอกนะครับก็ออกดอกตลอดทั้งปีเลยแต่ถ้าหากพื้นที่ร่มมากๆก็ไม่แนะนำนะครับจะนำมาด้วยอาการต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นพุ่มใบบางใบบางลงใบน้อยลงใบชี้ปลกลงแล้วก็รวมไปถึงสีเขียวที่เพิ่มปริมาณเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าจะต้องผลิตคลอโรฟิลออกมาเพื่อช่วยในการสังเคราะห์แสงนั่นเองถ้ามีอาการแบบนี้แล้วก็ไม่แนะนำให้ปลูกในพื้นที่ตรงนั้นนะครับสำหรับเรื่องการขยายพันธุ์ก็ง่ายมากๆเลยขอเพียงเราแค่เด็ดเจ้า บุษบาพารวยออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ริดใบออกบ้างแล้วก็นำไปปักชำแล้วก็วางไว้ในพื้นที่ร่มรำไรเนี่ยก็สามารถจะงอกรากออกมาบริเวณตามข้อต่างๆเหล่านี้ได้ดีมากๆเลยเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ขยายพันธุ์ง่ายมากๆด้วยเหตุนี้สนนราคาที่ซื้อเจ้าบุษบาพารวยก็จึงไม่สูงเลยนะครับ ผันแปรไปตามขนาดของตัวภาชนะที่ปลูกนั่นเองถ้าขนาดต้นใหญ่หน่อยก็แพงหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายด้วยเหตุนี้มือเย็นเชิญชวนทุกท่านนะครับซื้อต้นเล็กๆมาก็ได้แล้วก็ค่อยๆรอเขาเจริญเติบโตแล้วเราก็ค่อยๆขยายพันธุ์ไปแบบนี้ก็เป็นวิธีการที่ดีนะครับเพราะว่าลงทุนไม่ยากเลยและเป็นต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตรวดเร็วเลยหลายๆท่านที่ครอบครองอยู่ก็รู้เลยนะครับว่าตัวเขาเองนั้นเจริญเติบโตเร็วแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆสำหรับเรื่องการเตรียมแปลงปลูกนั้นก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดนะครับเราสามารถจะใช้ดินปลูกที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดินดีสักนิดนึงต่อให้เป็นดินเดิมก็ได้หรือเป็นดินปลูกก็ได้นะครับก็แนะนำว่าให้ใช้ดินเดิมหรือดินปลูกนั้น1ส่วนแล้วก็ผสมกับอินทรีย์วัตถุอย่างน้อยอีกสัก1ส่วนแต่มีเคล็ดลับนิดนึงนะครับว่าถ้าสามารถจะควบคุมความชื้นให้ต่อเนื่องตลอดทั้งวันได้เนี่ยเจ้าบุษบาพารวยเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีมากๆด้วยเหตุนี้ถ้าสามารถจะเติมวัสดุชิ้นใหญ่นะครับอย่างเช่นกาบมะพร้าวสับหรือเปลือกสวยสงแห้งลงเข้าผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยในระยะแรกของการปลูกให้น้ำทุกวันนะครับและถ้าเราปลูกใหม่ๆเนี่ยการรดน้ำ2ครั้งต่อวันก็สามารถทำได้เช้า1ครั้งเย็น1ครั้งก็จะทำให้เขาตั้งตัวได้เร็วขึ้นแต่ถ้าปลูกเลี้ยงไปนานแล้วมีความจำเป็นรดน้ำวันละ1ครั้งก็ขอให้เพียงพอต่อการรักษาความชื้นได้ตลอดทั้งวันแบบนี้ก็จะสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าบุษบาพารวยได้ดีมากๆชื่นชอบความชื้นพอสมควรนะครับแต่ไม่ถึงกับขังชื้นแฉะเพราะว่าถ้าขังชื้นแฉะเมื่อไหร่แล้วก็จะตามมาด้วยปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการโรครากเน่าโคนเน่าต่างๆถ้าเกิดปัญหาต่างๆเหล่านั้นต้องพยายามงดน้ำหรือพยายามลดปริมาณน้ำให้น้อยลงพอสมควรเลยนะครับเพื่อจะทำให้ไม่เป็นปัจจัยสนับสนุนของเชื้อราที่เข้ามาทำลายนั่นเองแต่ถ้าระบาดมากๆแนะนำให้ใช้ไตรซานในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆเข้าไปที่บริเวณซอกใบ ในพุ่มใบต่างๆ และก็รวมไปถึงถ้าหากน้ำที่ผสมไตรซานหรือไตรโคเดอร์มานั้นมีเหลือจากการใช้งานเราก็รดลาดลงไปที่ผิวดินก็จะทำให้ทั้งจัดการกับเชื้อสาเหตุโรคเน่าต่างๆเหล่านั้นได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงด้วยนั่นเองนะครับอย่าลืมว่าใช้ในช่วงระยะเวลาเย็นๆนะและนอกจากนี้ถ้าหากมีการระบาดของแมลงปากดูดเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งในละแวกใกล้ๆที่เราปลูกเจ้าบุษบาพารวยอย่าลืมมาตรวจสอบตรวจตราเขาสักนิดนึงว่าตามซอกหรือหลังใบต่างๆเหล่านี้มีเจ้าเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเข้าทำลายหรือเปล่าเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ถูกเข้าโจมตีได้โดยเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งต่างๆเหล่านั้นได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับถ้าเจอก็ทำการเด็ดออกจับออกแต่ถ้ามีปริมาณมากๆแล้วระบาดแล้วก็ใช้บูรินแล้วก็เมทาซานในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆนะครับการใช้ชีวพันธุ์ของแอปพลายเคมเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับทำให้จัดการโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเรานะครับต่อมาเป็นเรื่องของการให้ปุ๋ยก็ต้องบอกเลยครับว่าถ้าใครปลูกเจ้าบุษบาพารวยอยู่อย่างที่บอกไปเนาะว่าเจริญเติบโตได้รวดเร็วแล้วก็โตอยู่เรื่อยๆไม่จำเป็นต้องให้ปุ๋ยเคมีแต่ประการใดทั้งในฐานะไปบำรุงต้นเขาและก็รวมไปถึงในการสนับสนุนเพื่อให้เกิดการออกดอกไม่จำเป็นเลยนะครับเพราะเป็นต้นไม้ที่ออกดอกง่ายอยู่แล้วแนะนำให้ใช้ปุ๋ยคอกนะครับมีผลดี2อย่าง1ก็คือทำให้โครงสร้างของดินดีด้วยและอย่างที่2ก็คือทำให้มีธาตุอาหารค่อยๆทยอยปลดปล่อยสนับสนุนการเจริญเติบโตกิ่งก้านใบดอกของเจ้าบุษบาพารวยได้ดีเพิ่มมากขึ้นใช้ปุ๋ยคอกพอนะครับไม่ต้องเปลืองสตุ้งสตางค์ใช้ปุ๋ยเคมี
Okay.
แต่ประการใดนอกจากนี้เรื่องของการตัดแต่งกิ่งก็ทำได้ทั้ง2แบบอย่างแรกก็คือตัดแต่งกิ่งเพื่อควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะที่ต้องการเช่นเราต้องการปลูกเขาในฐานะของไม้คลุมดินที่สูงประมาณสัก 30-40 เซนติเมตรเราก็ตัดลงไปในตำแหน่งที่ต้องการนะครับก็จะทำให้เขาแตกยอดใหม่ออกไปด้านข้างก็ทำให้พุ่มใบแน่นขึ้นนั่นเองแล้วอย่างที่2การตัดแต่งในฐานะที่เรามีปัญหาเรื่องของโรคใบไหม้ต่างๆเหล่านี้นะครับการตัดแต่งกิ่งก็มีผลดีก็คือทำให้เจ้าเชื้อโรคต่างๆเหล่านั้นออกไปจากแนวทรงพุ่มและที่สำคัญก็คือทำให้เกิดการแตกยอดใหม่นั่นเองบุษบาพารวยเป็นต้นไม้ ที่น่าปลูกนะครับมีการดูแลรักษาต่ำมากๆเราสามารถจะปลูกเขาไว้โดยที่ไม่ต้องเข้าไปทำการตัดแต่งกิ่งแล้วก็ปล่อยทรงเขาไว้เลยแบบนี้ก็ได้หรือจะตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มก็ได้เป็นต้นไม้ที่โตเร็วพอสมควรแล้วก็โตอยู่เรื่อยๆนอกจากนี้แล้วการใช้งานก็อย่างหลากหลายเลยปลูกลงไปในฐานะของไม้คลุมดินเป็นไม้ฉากหน้าให้กับต้นไม้อื่นหรือจะปลูกเป็นไม้กระถางแบบนี้หรือจะปลูกเป็นไม้แขวน ก็เหมาะมากๆเลยครับแถมราคายังไม่แพงเชิญชวนทุกท่านได้หามาปลูกกันนะครับแล้วถ้าได้ผลเป็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์มาอยู่ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้แล้วประสบปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายที่ตกค้างอยู่ในสวนเป็นอันตรายต่อเราลูกของเราและสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเมื่อเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยมีให้เลือกทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีให้เป็นอันตรายกับระบบนิเวศของเรานะครับหากท่านสนใจที่จะสั่งซื้อก็สามารถจะไปที่ Shopee หรือ Lazada ก็ได้หรือจะสั่งซื้อโดยตรงกับแอปพลายเคมประเทศไทยที่ Facebook Fanpage ของแอปพลายเคมประเทศไทยและนอกจากนี้ถ้าหากท่านสะดวกทางไลน์ก็สามารถจะแอดไลน์ของแอปพลายเคมแล้วก็สั่งซื้อได้โดยตรงเลยนะครับส่งเร็วด้วยนะครับเชียร์ให้ทุกท่านมีชุดเซ็ตของมือเย็นครบทั้ง6ตัวเลยนะครับทำให้สวนของเราปลอดภัยจากสารเคมีและที่สำคัญจัดการกับโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และนอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่หลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับเพราะว่ามือเย็นเป็นช่องที่ผลิตสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆเราผลิตสาระเป็นประจำในทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหลายตอนเลยครับและถ้าท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครนอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและก็เป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่ปลูกต้นไม้ด้วยกันแล้วก็ช่วยกดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ สำหรับท่านที่มีเหตุจำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วปลูกเจ้าบุษบาพารวยไว้แล้วก็กังวลว่าไม่สามารถจะให้น้ำเขาได้เป็นระยะเวลาหลายวันติดต่อกันก็ต้องบอกเลยนะครับเราสามารถจะปล่อยเจ้าบุษบาพารวยไว้1สัปดาห์โดยที่ไม่ต้องรดน้ำก็ได้ แล้วค่อยกลับมาพรมน้ำฟื้นความสดชื่นให้เขาก็แบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับแต่ขอให้เป็นทางเลือกท้ายๆที่จะทำนะครับ รดน้ำให้เขาทุกวันดีกว่านะครับ